ถ้าคิดถึงร้านบุฟเฟ่ที่มีลายอาหารหลากหลายชาติแบบจัดเต็ม และเสิร์ฟแต่ละจานเหมือนได้กิน fine dining คิดถึงบุฟเฟ่นานาชาติร้านนี้แน่นอนนี่เลย Wisdom International Buffet และตอนนี้ชีเสิร์ฟเมนูพิเศษเอาใจสายคลั่งชีส Cheese Snow Series สี่เมนูสุดพิเศษ
ต้อง ที่ วิส กับ
สปาเกตตี้ชีส snow จานนี้สปาเกตตี้ชีส
จะ
snow เห็ดแชมปิญองอยู่ในเซต
จะอยู่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนตและสปาเกตตี้ชีส
และ
snow เบคอนในเซต
ใน
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เนต สปาเกตตี้ชีส snow กุ้งจานนี้หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
เซต
เนตและสุดท้ายสปาเกตตี้ชีส
และ
snow smoked แซลมอนเซตสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เซต
เนต แต่ละจานนี่คือชีสมาแบบฉ่ำทุกจานเคลือบเส้นได้ดีสุดๆนัวมากอร่อยเต็มสิบสั่งกินได้แบบไม่อั้นไปเลย
และ นุ สั่ง
และนอกจากเมนูพิเศษแล้วยังมีเมนูอาหารนานาชาติที่มีให้เลือกหลากหลายมากๆมาหมดทั้งเมนูอาหารจีนติ่มซำฮะเก๋าหมูตุ๋นมันโถหมูกรอบฮ่องกงเนื้อนุ่มหนังบางกรอบหรือจะเป็ดปักกิ่งก็จัดมาให้เป็นคำๆแบบนี้อาหารญี่ปุ่นก็จัดเต็มแบบไม่น้อยหน้า
และ ก็ มา ติม หมู เนื้อ หรือ อะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูซาชิมิ
ไม่
ซูชิหน้าปลาไหลซูชิไข่แซลมอนเนื้อวากิวย่างไบโอบะมันปูก็มีจะอาหารไทยน้ำตกวากิวเมนูผัดไทยกุ้งแม่น้ำเผาทั้งแบบผ่าและไม่ผ่าเอามากินกับซีฟู้ดแบบนี้คือแซ่บมากยังมีเมนูสไตล์
สุ เนื้อ มัน หรือ น้ำ เม และ เอา และ
fine dining อีกจานนี้สเต็กอกเป็ดซอสลูกพรุนซุปเห็ดทรัฟเฟิลกินกับขนมปังกระเทียมแบบหอมๆสเต็กเนื้อวากิวก็มีให้กินแบบจัดเต็มไม่อั้นที่ขาดไม่ได้เลยคือของหวาน
จาก สุ ส แต่
I love มากพูดตรงนี้เลยว่าอร่อยทุกอย่างที่ชอบสุดๆจะเป็นไอศครีมอัญชันข้าวเหนียวดำรสชาติหวานมีความมันๆนัวๆให้กินสิบถ้วยยังไหวอย่ารอช้ารีบไปกันเลยเมนูพิเศษจะมีตั้งแต่วันนี้ถึง
พูด แต่ รส ให้ อย่า เมน
สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ที่ Wisdom International Buffet ทุกสาขา PailongDo
ไป